Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกับแอปหาเงินออนไลน์นะ เป็นแอปเลี้ยงวัวครับ ลงทะเบียนรับฟรี 76 บาทนะครับ เป็นแอปใหม่มาแรงนะ เดี๋ยวเนี่ยลองไปดูนะครับ กดซื้อวัวได้เลี้ยงวัวได้แล้วเขาให้เราก่อนนะ 76 บาท ยังไงไปดูกันในคลิปเลยนะครับ
สอนหาเงินออนไลน์นะครับเข้าบัญชีธนาคารหรือบัญชี TrueMoney Wallet นะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีการแจกเงินแบบฟรีๆด้วยนะครับหรือการรับเงินฟรี 76 บาทนะครับและสำหรับใครที่สนใจอยากรับเงินฟรีนะครับก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในส่วนของเว็บตัวนี้นะครับจะแจกในส่วนของโบนัสรางวัลนะครับรวมทั้งสิ้นนะครับ90 ล้านบาทนะครับฟังไม่ผิดครับ90 ล้านบาทเลยนะครับตอนนี้เขาแจกไปแล้วนะครับ61 ล้านบาทนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากรับเงิน 76 บาทแบบฟรีๆนะครับก็ดูในคลิปวิดีโอนี้ให้ดีนะครับในส่วนของการต่อเงินนะครับก็จะอยู่ที่ 111 บาทนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะรับเงิน 76 บาท หรือ 111 บาทนะครับต้องดูคลิปวิดีโอนี้ให้ดีนะครับว่าจะสามารถทำได้อย่างไร ก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะขอ อนุญาตนะครับหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับก็เดี๋ยวไปหน้าในส่วนของการสมัครสมาชิกนะครับในส่วนของการสมัครสมาชิกนะครับเรากดลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับเราก็จะได้หน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็กดไปที่ในส่วนของด้านบนนะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดตรงนี้ไม่ได้ก็ไปที่ด้านบน กดเปิดด้วยแอปตัวอื่นนะครับเนี่ยครับมันก็จะเด้งมาในส่วนของหน้านี้นะครับเราก็กดดาวน์โหลดสำหรับ Android นะครับกดตกลงนะครับเนี่ยครับมันก็จะทำการในส่วนของดาวน์โหลดและให้ทุกคนนะครับทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราได้ติดตั้งการติดตั้งนะครับ เราก็จะสามารถเข้าไปในส่วนของการสมัครสมาชิกได้นะครับ เนี่ยครับก็กดเปิดนะครับ เนี่ยครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ อันนี้ก็ผมเมื่อกี้เข้าสู่ระบบไว้แล้วนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ยังไม่สมัครนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของวิธีการสมัครก่อนนะครับ ออกระบบก่อนนะครับ ออกระบบนะครับ ลงทะเบียนนะครับ เมื่อใครนะครับที่สนใจอยากจะ สมัครนะครับ ในส่วนของการลงทะเบียนก็ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนที่ 1 คือชื่อเล่นของเราขั้นตอนที่ 2 เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ขั้นตอนที่ 3 คือรหัส OTP นะครับหรือรหัส6หลักที่ส่งมาทาง SMS นะครับในส่วนของรหัสผ่านก็จะเป็นในส่วนของรหัสผ่านที่เราสามารถตั้งเองได้เลยนะครับ และในส่วนของช่องสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของรหัสแนะนำนะครับ สามารถใส่รหัสแนะนำตรงนี้ได้เลยนะครับใครที่มีเพื่อนนะครับ ก็สามารถใส่รหัสแนะนำของเพื่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูในส่วนของตัวเว็บไซต์นะครับ ก็ขออนุญาต เข้าสู่ระบบสักครู่นะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับนะครับล็อกอินเข้ามานะครับ เมื่อเราได้ทำการล็อกอินเข้ามา เราก็จะได้หน้าเว็บประมาณนี้เลยนะครับ ก็เลื่อนลงมา ในส่วนของค่ารับเงินตรงนี้นะครับ 76 บาทยังไม่สามารถถอนได้นะครับ จะต้อง รอก่อนนะครับ ก็ในส่วนของระยะการตามมานะครับ ก็อยู่ที่ 2 วันนะครับ เราไม่สามารถซื้อในส่วนของวัวตัวนี้เพิ่มได้นะครับ เพราะจะเป็นการรับเลี้ยงฟรีนะครับ กดเข้าไป นะครับคุณยืนยันว่าจะจ่าย 0.00 บาท เพื่อซื้อของขวัญ1อันหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับทางเว็บ จะมอบของขวัญให้กับเรานะครับ ก็คือ 76 บาทนะครับ อีก 35 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าจะสามารถ ต่อเงินได้อย่างไรนะครับเนี่ยครับก็ชำระเงินสำเร็จนะครับ ตกลงไปเลยครับ มันก็จะมาขึ้นในหน้านี้นะครับมันก็จะบอกอยู่นะครับ ระยะเวลาในการรับนะครับ ก็คือ 38 บาทต่อวันนะครับ 2 วันก็ 76 บาทนะครับ และมันก็จะมาขึ้นในส่วนของตรงนี้นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เราก็เข้ามากดรับตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของการ ทำงานของเว็บตัวนี้นะครับถือว่าไม่ยากเลยนะครับ และในส่วนของเว็บนี้นะครับสำหรับสายลงทุนก็สามารถทำได้นะครับก็จะมีไว้เรานะครับ อยู่ประมาณ 4 ตัวนะครับ ตัวที่1นะครับก็คือ รายได้ต่อวันนะครับอยู่ที่ 14 บาทนะครับ ลงทุน 283 บาทนะครับ ตัวที่ 2 ก็จะ ได้รับรายได้นะครับ51 บาทต่อวัน ลงทุน 861 บาท นะครับ ในส่วนของ ตัวที่3นะครับก็จะรับรายได้98 บาทต่อวัน ลงทุน 1,973 บาท ตัวที่4นะครับก็จะสามารถทำรายได้กับเรานะครับอยู่ที่ 412 บาทต่อ 1 วันเลยนะครับถือว่าเยอะมากนะครับ ราคาวัวตัวสุดท้ายนะครับจะอยู่ที่ 8,252 บาทนะครับ จะต้องเติมเงินเข้ามาสำหรับใครที่อยากจะลงทุนนะครับ ก็สามารถลงทุนได้นะครับ แต่ต้องขอย้ำนะครับว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงของมัน และในส่วนของเว็บตัวนี้นะครับ ต้องขอบอกเลยนะครับ ใครที่สนใจอยากรับเงินฟรี 76 บาท ก็ตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราได้รับเงินฟรี 76 บาทแล้วนะครับ เราจะสามารถถอนได้อย่างไร ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ ว่าเว็บตัวนี้การต่อเงินนะครับอยู่ที่ 111 บาทนะครับเนี่ยครับรหัสต่อเงินตรงนี้ก็ต้องไปตั้งในส่วนของรหัสต่อเงินก่อนนะครับ ก็ขอกดส่งก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับ ในส่วนของการ รับเงิน 76 บาท เราจะต้องเติมเงินเข้ามา 35 บาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับตั้งเว็บไซต์นะครับ ก็จะให้เรานะครับทำการถอนเงินนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตใส่ในส่วนของรหัส OTP ก่อนนะครับ 194253 นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของรหัสต่อนะครับ แนะนำให้ตั้งเป็นตัวเลขที่เราจะจำได้นะครับ กดตั้งรหัสต่อนะครับ เปลี่ยนรหัสสำเร็จนะครับ ยืนยันนะครับ ในส่วนของการถอนเงินเราจะ ต้องถอนอย่างต่ำนะครับ ก็คือ 100 บาทนะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับ เราเติมเงินเพียงแค่ประมาณ 24 บาท เราก็สามารถถอนเงิน 76 บาทออกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ แต่ผมยังไม่ได้มาถอนนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ในส่วนของการถอนเงินนะครับ จะสามารถถอนได้ตั้งแต่ 100 บาท จนถึง 100,000 บาทนะครับ ตรงนี้ก็ให้ทุกคนนะครับ ตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ และเช็คให้ดีๆนะครับ เพราะมันจะให้เราตั้งค่าเวลาที่เราจะ ถอนเงินนะครับ และจะมีในส่วนของค่า เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือค่าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ หรือค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเงินนะครับ ก็สามารถเข้ามาเติมกันได้นะครับ จะสามารถเติมได้ตั้งแต่ 320 จนถึง 50,000 บาทนะครับ ก็สามารถเข้ามาเติมกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่มีเพื่อนเยอะนะครับ ก็สามารถนำลิงก์นะครับไปแนะนำเพื่อนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลิงก์ของผมนะครับ มีคนเติมเงินเยอะมากนะครับ ในส่วนของเว็บตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลิงก์ของเรานะครับ ก็สามารถนำลิงก์ของเราไปแนะนำกับเพื่อนได้นะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ